สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้พามาถ่ายหางบั้งไฟนะครับผม เสือสั่งฟ้าเขยวังหินนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ช่างครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เป็นจั่งใด
ครับ ดีอยู่ครับ
แจ๋วเลยว่าเฮา มื้อวานจาวเด้เนาะ
จาว
มื้อวานจาวนะครับผม มันมีปัญหาช่วงยอดบ่คือมื้อวานนี้
จักสิว่าเป็นหยัง กินบักพร้าว จาวพร้าวมาหลายบั้ง
เนาะ
ว่ามันสิห้าหกบั้งแล้วบ่
โอ้ มีแต่จาวนะครับผม ขี้มือขี้เกียจก็แฮงแพงครับ ลักษณะแนวนี้ จาวนี่บ่เป็นผลดีแก่ช่างบั้งไฟเฮาครับ จาวนี่พอราคามันสูงเนี่ยเนาะ ของเฮาต้องประมาณจัก
สูงนำ
23 พอดีครับ <laughs> จักสิกินได้นะครับ
บ่จาวดอกครับ
บ่จาว <laughs> ราคากันสูง ช่างก็บืนใส่นะครับผม แต่ว่าก็บ่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับ เพราะว่าก็ยังจาวได้อยู่นะครับ ก็มารอลุ้นรอเชียร์กันไปครับ มันส่วนมากมันสิจาวนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับผม ลุงหลอดก็เอาใจซอยให้ได้เลข 400 นะครับ มื้อนี้มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับเสือสั่งฟ้า เขยวังหิน รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ